มาจ้าวันนี้ก็จะมาทำ เมนูนี่เด้อจ้า โอ้ น้ำยานางเด้อจ้า น้ำยานางอัน ในกระป๋องอันหน่อไม้เด้อจ้าบ่ได้ซื้อแบบ เป็นไอ้กระป๋องน้ำยานางโดยตรงเด้อจ้า จ้าเครื่องแกงพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชาย จ้า ปรุงเครื่องด้วยนี่เด้อจ้า ผงแซ่บ <laughs> ใส่ผงแซ่บ เพิ่มรสชาติ ปลาร้าเอาใส่ที่หลัง ช่วงฉุกเฉิน นี่ก็ นี่จ้าพระเอกของเรานี่เด้อจ้าพระเอกของเรา อยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องมันบ่คือยังอยู่บ้านเฮาไปหาเก็บเอาได้แต่ยอด มันก็เป็นยอดจังซี่แหละพี่น้อง มันก็พอกินได้อยู่ ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กดอกขี้เหล็ก นี่ก็บักเขือพวง เขือพวงนี่ก็2ออยเก็บ3ออยเด้อพี่น้อง ขี้เหล็กมีทั้งใบมีทั้งดอก บ่ค่อยมียอดดอกมีแต่ใบ จ้ะ ใส่ข้าวนอไปแล้ว เกลือก็อยู่ใน นั้นเลยเด้อแต่อยู่ในอันเครื่องแกงโดยตรงเลย จ้ะ แล้วก็มา พักกันสักพักนึง ต่อจ้า ปรุง ใส่ตีนไก่ <laughs> ใส่ตีนไก่ แกงขี้เหล็กใส่ตีนไก่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจ้ะ ใส่ปลาหมึกแห้ง ใส่ปลาหมึกแห้ง มีหยังใส่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่เนี่ยปลาหวาน นี่ก็ใส่ผักใบเลื่อยด้วยพี่น้อง ใส่ใบเลื่อย นี่ก็หัวหอม ไปเรื่อย อันนี้ก็ โหระพา ใบนางรักบ่มี แช่แข็งเลยจ้ะ แช่แข็ง จ้ะ แช่แข็ง Kelihatan จ้า แกงขี้เหล็กพี่น้อง ตอนสุดท้ายแล้ว ใส่น้ำ ปลาร้า ต้องใส่เครื่องดูดด้วยจ้ะเพราะว่า อยู่ตึกเนาะจ้ะอยู่บ้านเป็นตึก อยู่บ้านเป็นตึกจ้าอยู่คอนโดจ้าอยู่ คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์พี่น้อง <laughs> อยู่อพาร์ตเมนต์ ต้อง อยู่รวมกัน ใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วก็จะปิดตัว ปิดจ็อบ มักแบบนี้เด้อจ้ะแบบจั่งซี้ล่ะแซ่บแบบกะทิก็แซ่บจ้ะแต่บ่มักกะทิบ่มักใส่แกงกะทิก็แซ่บคือกัน แต่มักสไตล์แบบบ้านๆแบบนี้ล่ะ แซ่บๆ ใส่ตีนไก่ใส่ปลาหมึกใส่ปลาแห้งนี่ล่ะพี่น้อง แนวมันจะแซ่บจะนัว อยู่ต่างแดนเนาะพี่น้อง แต่กินนั่นแกงขี้เหล็กส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> มึงใบพี่น้อง อันไผเอามาขายก็เอาใบอ่อนๆมาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มันยำยาก ไปเฮ็ดมาขาย เอาใบอ่อนกว่านี้แหน่มันแก่ <laughs> สงสารคนซื้อกินแหน่แพงอยู่เด้ เอาใบอ่อนกว่านี้แหน่ แค่นี้ล่ะพี่น้อง นี่ แซ่บๆแกง ขี้เหล็กต่างแดน